สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ 26 มิถุนายนนะครับ ก็เริ่มด้วยหุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัวแรกก็คือตัว AOT นะครับ ราคาหุ้นเนี่ยก็ดีดตัวกลับมายืนเหนือเส้น EMA ทุกเส้นนะครับ พร้อม volume หนาแน่นนะฮะ แล้วก็ MACD เนี่ยกลับมายืนเหนือ เส้น zero line ด้วยนะฮะ ได้อีกครั้ง มองระยะสั้นเนี่ยน่าจะกลับไปแถว high เดิมที่ 62.75 บาทได้นะฮะ ในเชิงพื้นฐานเนี่ยการออกมาตรการ ให้ส่วนลดกับสายการบินต้นทุนต่ำเพื่อให้มาใช้ดอนเมืองเรามองไม่มีผลกระทบ ลบอย่างมีนัยยะนะฮะแต่ในระยะยาวเนี่ยสามารถสร้างการเติบโตได้ทั้งที่สุวรรณภูมิแล้วก็ดอนเมืองนะฮะอีกทั้งก็อยู่ระหว่างการขอขึ้นค่าภาษีสนามบินนะครับหากสำเร็จเนี่ยก็จะทำให้กำไรเติบโตอย่างมีนัยยะในปี 57 นะครับราคาพื้นฐานเนี่ยเรามองไว้ที่ 58.50 บาทนะครับหากได้ปรับขึ้นค่าภาษีสนามบินเนี่ยก็จะเพิ่มเป็น 74 บาทนะครับก็แนะนำเก็งกำไรนะครับตัว BGH นะครับหุ้นโรงพยาบาลเนี่ยปรับตัวขึ้นโดดเด่นนะครับในแง่ของ Defensive นะฮะจากภาวะตลาดที่อ่อนแอนะฮะ BGH เนี่ยก็เป็นโรงพยาบาลใหญ่สุดที่มีสาขาครอบคลุมนะฮะจากการควบรวม กิจการซึ่งยังคงมีแผน M&A โรงพยาบาลอื่นๆต่อในอนาคตนะฮะแม้ราคาจะขยับใกล้แฟร์ที่เรามองไว้ 98 บาทนะครับแต่ในเชิงเทคนิคเนี่ยยังมีโมเมนตัมที่ดีนะฮะราคาหุ้นดีดตัวขึ้นเป็นวันที่ 2 ด้วย volume หนาแน่นนะฮะเครื่องมือทุกตัวให้สัญญาณ bullish นะครับรวมไปถึงเครื่องมือ DI ที่ยืนยันสัญญาณซื้อมานานกว่า 2 เดือนนะครับราคาเนี่ยอาจจะขยับไปถึง 100 บาทได้นะครับในแง่ของเทคนิคเราก็แนะนำซื้อเก็งกำไรนะครับตัวศุภาลัยนะครับราคาหุ้นเนี่ยทำ new high นะฮะจากข่าวยอดจองสะสมใน 5 เดือนแรกเนี่ยอยู่ที่ 8.2 พันล้านบาทนะครับเทียบเป้าที่ 19 พันล้านบาทนะครับ ยังไม่น่าจะทำให้ต้องปรับประมาณการขึ้นนะครับกำไรในปีนี้มองโต 21% ฮะแต่ราคาหุ้นเนี่ยซื้อขายใกล้ 10 เท่านะครับของ PE นะฮะราคาหุ้นเนี่ยสูงน่าขายทำกำไรออกไปก่อนนะครับประกอบกับ ทางเทคนิคเนี่ยเครื่องมือนะฮะในระยะสั้นเนี่ยส่งสัญญาณ overbought นะคาดว่าราคาเริ่มเข้าสู่ช่วงพักตัวนะครับน่าทยอยขายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเข้าใกล้แนวต้านที่ 18.50 บาทนะครับสำหรับตัวศุภาลัยก็แนะนำขายนะครับก็เป็นอัปเดตนะครับในตัวของ AOT นะครับเมื่อวานก็มีพูดไปแล้ว เล็กน้อยนะครับก็วันนี้ก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็จะเห็นว่าก็มีข่าวมาแล้วด้วยว่าไทยแอร์เอเชียเนี่ยจะย้ายมาที่สนามบินดอนเมืองทุก flight เที่ยวบินนะฮะเริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาด้วยนะครับซึ่งการประกาศ มาตรการส่วนลดเนี่ยก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากครม.เนี่ยได้มีมตินะครับเมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นชอบนะครับในเรื่องของการใช้สนามบินดอนเมืองกับสุวรรณ ดอนเมืองกับสุวรรณภูมินะครับโดยสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเขาจะให้เป็นสายการ สนามบินหลักนะฮะหรือ Hub Airport นะครับอันนี้ก็เพื่อรองรับสายการบินแบบเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็เที่ยวบินที่มีการเชื่อมต่อหรือเราเรียกว่า connecting flight นะครับเพื่อส่งเสริมให้เป็นศูนย์กลางการบินในภูมิภาคนี้นะครับส่วนดอนเมืองเนี่ยก็จะให้รองรับสายการบินต้นทุนต่ำนะฮะและหรือสายการบินในประเทศหรือระหว่างประเทศที่เป็นแบบจุดต่อจุดหรือเรียกว่า point to point นะครับอันนี้การย้ายมาเนี่ยก็บนความสมัครใจของสายการบินแต่ละสายการบินนะครับซึ่งการให้มาตรการส่วนลดเนี่ยจะแบ่งเป็น2ระยะนะฮะระยะแรกก็คือเป็นการลด ค่า landing parking นะครับ ค่าเช่าพื้นที่บริการแล้วก็ค่าธรรมเนียมต่างๆลงเนี่ย 95% นะครับอันนี้ในช่วงระหว่าง1สิงหาถึง30กันยา55นี้นะครับส่วนระยะที่2เนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ช่วงนะครับช่วงละ1ปีนะครับ ช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นการลดค่าธรรมเนียมต่างๆที่ตะกี้พูดถึงนะครับในปีแรกเนี่ยลดลง 30% ปีที่2 20% แล้วก็ปีสุดท้ายที่ 10% นะครับซึ่งจากการออกมาตรการทั้งหมดนี้นะครับจะทำให้ตัว AOT เนี่ย จะสูญเสียรายได้ไปสักประมาณ298ล้านนะครับในแต่ละช่วงเวลาก็จะแตกต่างกันนะครับซึ่งตัวเลขเนี่ยเรามองว่าไม่มีนัยยะสำคัญนะครับเมื่อเทียบกับรายได้ในแต่ละปีนะครับซึ่งทางฝ่ายเนี่ยมองรายได้ในปี55เนี่ยอยู่ที่ 3.24 หมื่นล้านบาทนะครับเมื่อเทียบกับรายได้ที่หายไป52ล้านนะครับก็ถือว่าไม่ได้มีนัยยะอะไรนะครับแต่หากสายการบินต้นทุนต่ำย้ายมาที่ดอนเมืองเนี่ยเรามองว่าจะส่งผลดีมากกว่านะครับก็คือลดความแออัดของสนามบินสุวรรณภูมินะครับแล้วก็รองรับทำให้สามารถรองรับการเติบโตได้อีกระยะหนึ่งจนกว่าเฟส 2 จะเสร็จนะครับในขณะที่ดอนเมืองเองเนี่ยก็สามารถรองรับการเติบโตของสายการบินต้นทุนต่ำได้นะครับโดยไทยแอร์เอเชียซึ่งเมื่อวานประกาศออกมาว่าจะย้ายไปดอนเมืองเนี่ยเขามีส่วนแบ่งนะครับในสายการบินต้นทุนต่ำเนี่ยสูงสุดถึง 80% นะครับซึ่งการย้ายมาเนี่ย ก็จะส่งผลดีทั้งในแง่ของ ไทยแอร์เอเชียเองแล้วก็ ตัว AOT เองด้วยนะครับซึ่งแผนในอนาคตเนี่ยตัวไทยแอร์เอเชียเนี่ยเขาจะมีแผนการขยายเครื่องบินจาก 24 ลำในปัจจุบันเป็น 48 ลำในปี 59 นะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่าในตัวของธุรกิจสายการบินต้นทุนต่ำเนี่ยก็จะมีการเติบโตที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะส่งผลดีต่อการเติบโตที่ดอนเมืองนะครับซึ่งถ้าหากเราดูนะครับในปี 54 เนี่ยเที่ยวบินแล้วก็ผู้ใช้สนามบินนะครับของสายการบินต้นทุนต่ำเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนที่ราว 30 แล้วก็ 26.6% ของทั้งหมดนะครับในเรื่องของการปิดซ่อมรันเวย์นะครับ ตั้งแต่ 11 มิถุนายนถึง 9 สิงหานะครับในช่วงที่ผ่านมาไม่ได้ส่งผลกระทบต่อปริมาณการจราจรเลยนะครับมีเพียงแค่ประมาณ 12.6% ที่การขึ้นลงเนี่ย delay ไปสักประมาณ 20-30% นะครับ ซึ่งหากดูตัวเลขสะสมนะครับของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ1ถึง17 มิถุนาเราจะพบว่า เที่ยวบินเนี่ยยังเติบโตอยู่ถึง 11.37% นะฮะในขณะที่ผู้ใช้สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยยังโตได้ถึง 18.42% นะครับแต่อย่างไรก็ตามผลที่ตามมาก็คือว่าน่าจะเห็นค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมรันเวย์นะครับเข้ามาราว138 ล้านบาทนะครับ ในเรื่องของการปรับปรุงดอนเมืองนะครับอันนี้จะใช้งบประมาณราว 1.8 พันล้านบาทนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นเงินสนับสนุนจากภาครัฐเข้ามา392ล้านนะครับส่วนหนึ่งก็จะมาจากเงินเคลมประกันน้ำท่วมนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย จะมีการบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเข้ามานะฮะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการเอามาใช้ตามอายุการใช้งานเป็นหลักนะครับ แผนการกลับมาใช้สนามบินดอนเมืองเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คาดว่าจะมีการบันทึกกลับการตั้งด้อยค่าสนามบินดอนเมืองในอนาคตนะครับ ซึ่งจะมีการบันทึกมาเป็นรายได้อื่นๆแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าหากมีการบันทึกกลับนะครับตัว AOT เองก็จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าเสื่อมเพิ่มขึ้นปีละ500ล้านจากสนามบินดอนเมืองเช่นกันนะครับส่วนการขอปรับขึ้นค่าธรรมเนียมสนามบินนะครับอันนี้เนี่ยจากการสอบถามเนี่ยยังไม่มีความคืบหน้าจากบทวิเคราะห์เดิมนะครับโดยตามข่าวเนี่ย กรมการบินพลเรือนเนี่ยอาจจะมีการพิจารณาในช่วงของเดือนสิงหาที่จะถึงนี้นะครับทางฝ่ายยังคงคาดการณ์นะครับกำไรไว้เหมือนเดิมนะครับราคาพื้นฐานนะครับ ถ้าไม่รวมการปรับขึ้นภาษีสนามบินเนี่ยจะอยู่ที่ 58.50 บาทแต่ถ้าได้ปรับขึ้นเนี่ยจะปรับเป็น74บาทนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยังคงคำแนะนำถือไว้ก่อนนะครับอีกอันนึงก็เป็นอัปเดตนะครับในตัวของกลุ่มแบงค์นะครับ สินเชื่อแล้วก็เงินฝากนะครับในเดือน5นะครับหรือเดือนพฤษภาเนี่ยยังโตได้ M on M month on month นะครับโดยธนาคารพาณิชย์ของไทย 11 แห่งนะครับมีสินเชื่อสุทธิสิ้นเดือนพฤษภานะครับอยู่ที่ 7.58 ล้านล้านบาทนะครับอันนี้เพิ่มขึ้น 1% month on month นะครับแต่หากเทียบ year on year เนี่ยจะโตถึง 14.6% นะฮะโดยทุกธนาคารยกเว้นเบนนะครับต่างมีสินเชื่อขยายตัวเพิ่มขึ้น month on month นะฮะธนาคารขนาดเล็กอย่างตัว Tisco บวกขึ้นประมาณ 3% นะฮะ KK ก็ 2.3% ต่างมีสินเชื่อเติบโตได้ดีขณะที่ธนาคารขนาดใหญ่ BBL SCB นะครับ KBank TCAP เนี่ยต่างสินเชื่อโตกว่า 1% นะครับมีแต่ KTB ที่มีระดับสินเชื่อที่ทรงตัวนะครับด้านเงินฝากรวมเนี่ยปรับตัวขึ้น 1.1% month on month นะฮะแล้วก็ 13% year on year นะครับนำโดยตัว Tisco กับ LH Bank แล้วก็ KK นะครับ ที่มี Switch Funding มาจากตัว BE นะฮะซึ่งส่งผลให้เงินกู้ยืมรวมเนี่ยปรับตัวลงนะฮะในขณะที่อัตรา loan ต่อ Deposit บวก Borrowing นะครับปรับเพิ่มขึ้นนะฮะจาก 84.9% ในเดือนก่อนมาเป็น 85.8% นะฮะอันนี้ก็จากสินเชื่อที่ขยายตัวได้ต่อเนื่องนะครับสินเชื่อ 2 เดือนแรกนะฮะ Q to date นะครับแล้วก็ 5 เดือนนะครับของทั้ง11 ธนาคารเนี่ยขยายตัวที่ 2% แล้วก็ 5.2% ตามลำดับนะครับโดยมองงวด 5 เดือนนะครับธนาคารที่มีอัตราการขยายตัวของสินเชื่อสูงสุดเนี่ยจะเป็นธนาคารขนาดเล็กนะครับในก็คือ LH Bank KK Tisco นะฮะซึ่งเป็นหนึ่งซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผลของฐานที่เล็กนะฮะในขณะที่ธนาคารขนาดใหญ่เนี่ย จะนำโดยตัว SCB นะฮะที่โตถึง 8.6% แล้วก็ BBL ที่ 5.3% นะฮะที่ถือว่าเติบโตสูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับด้านการขยายตัวของ BAY KBank TMB TCAP เนี่ยยังมีทิศทางเป็นบวกนะครับระหว่าง 3-5% นะฮะคงมีแค่เพียง CIMBT นะฮะที่สินเชื่อ year to date เนี่ยอ่อนแอสุดนะครับทางฝ่ายยังคงมีมุมมองบวกนะครับต่อความต้องการสินเชื่อในช่วงเวลาที่เหลือของปีนะฮะอันนี้ก็สนับสนุนโดยการใช้จ่ายของภาครัฐนะฮะแล้วก็การลงทุนภาคเอกชนเป็นหลักนะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยคาดจะเห็นการแข่งขันด้านเงินฝากเพิ่มมากขึ้นนะครับพิจารณาจาก loan ต่อ Deposit บวก Borrowing เนี่ยที่ขยับตัวสูงขึ้นรวมไปถึงการปรับลดสัดส่วนตั๋ว DE ลงนะครับ สินเชื่อนะครับ ทางฝ่ายเนี่ยยังคงคำแนะนำลงทุนมากกว่าปกตินะฮะสำหรับกลุ่มธนาคารนะครับ โดย top pick เนี่ยเรามองที่ BBL นะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่216 บาทแล้วก็ KBank นะครับ192 บาทแล้วก็ SCB ที่ 178.25 บาทนะครับทั้งนี้เนี่ย BBL กับ SCB เนี่ยมีการขยายตัวของสินเชื่อได้ดีนะฮะอันนี้ส่งผลให้น่าจะสามารถทำได้เกินเป้านะฮะในขณะที่ KBank เองเนี่ยแม้สินเชื่อ 5 เดือนแรกโตไม่มากนะเพียง 3.3% เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยที่ 5.3% นะฮะหากการเติบโตของสินเชื่อเริ่มชัดเจนนะครับในไตรมาส 2 เมื่อเทียบกับไตรมาส 1นะครับทางฝ่าย ก็คาดจะเห็นสินเชื่อในอัตราที่เร่งในครึ่งปีหลังนะฮะสำหรับตัว KBank นะครับด้านงบดุลของทั้ง 3 ธนาคารนับว่าแข็งแกร่งนะฮะรวมทั้งมี NPL อยู่ในระดับต่ำนะฮะแล้วก็ coverage ratio เนี่ยสูงทำให้มองว่าสามารถรองรับความผันผวนของภาวะเศรษฐกิจได้ดีด้วยนะครับ ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของ เดี๋ยวครับโทษทีครับ
ในส่วนของ ICT นะคะ เมื่อวานก็ทางกสทช.นะคะ ก็มีการสรุปนะคะว่ามีราคาขั้นต้นของการประมูลใบอนุญาต 3G ออกมาแล้วนะคะ ก็ประมาณ 4,500 อยู่ที่ราคาอยู่ที่ 4,500 ล้านบาทต่อ1สล็อตก็คือ 5 เมกะเฮิรตซ์นะคะ ถ้าเราเทียบมาดูของราคาการประมูลที่เคยตอนโน้นที่เป็นกทช.อยู่นะคะ และที่จะมีการเปิดประมูลเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 4,200 กว่าล้าน 4,267 ล้านบาทนะคะ ถือว่าเพิ่มขึ้นประมาณ 5.46% นะคะ จากราคาเดิมที่เคยแจ้งไว้ในการประมูลนะคะ ครั้งที่แล้วในการแจ้งการประมูลเนี่ยของเขาเป็น 15 เมกะเฮิรตซ์นะคะ ที่ 12,800 ล้านบาท ดังนั้นถ้าเกิดเทียบในอัตราส่วนที่เท่ากันที่ 5 เมกะเฮิรตซ์เท่ากันเนี่ย ราคาก็คือถือว่าเพิ่มขึ้น เพราะว่ามันก็มีช่วงต่างของเวลา มีเรื่อง inflation อะไรเข้ามาด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็มองว่าไม่ได้มีนัยสำคัญมากในเรื่องของการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ในตัว หลังจากที่มีการประกาศตัว กำหนดราคานี้แล้วนะคะก็เห็นความคืบหน้ามากขึ้นนะคะเพราะว่าหลังจากการกำหนดราคาแล้วก็คาดว่าจะมีการสรุปร่าง IM หรือตัวร่างหนังสือชี้ชวนในการเข้าประมูลเนี่ยก็ประมาณเดือนกรกฎาคม จากนั้นก็ต้องมีการ เปิดรับฟังความคิดเห็นสาธารณะหรือทำ Public Hearing นะคะในประมาณเดือนสิงหาคมนะคะแล้วก็จะประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาแล้วก็เปิดประมูลได้ ถ้าเกิดเร็วอย่างเร็วก็คือในเดือนกันยานะคะถ้าอย่างช้าก็คงไม่เกินเดือนตุลาคมนี้นะคะเราก็มองเป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับการประมูล 3G แล้วก็คาดว่าจะเป็นไปได้ด้วยดี ไม่น่าจะมีการหยุดการประมูลนะคะ ราคาของเราที่เราแนะนำ Advance ก็คือทยอยซื้อนะคะ ราคาพื้นฐาน 186 ส่วน DTAC แนะนำซื้อนะคะ ราคา 96 บาทค่ะ ปิดประชุมส่วนพื้นฐานค่ะ